สวัสดีครับเอ็มครับ โอเค เราก็มาเรียนกันต่อนะครับ อาจจะ วางแผนไว้ว่าจะลงคลิปทุกวันแหละ แต่ถ้าวันไหนไม่ว่างก็คือไม่ว่างนั่นแหละครับ ก็ไม่ลง โอเค วันนี้หัวข้อที่เราจะมาเรียนก็คือ อย่าลอกการบ้านเพื่อนครับ อย่าลอกการบ้านเพื่อนคำว่าอย่าลอกการบ้านเพื่อนเนี่ยคือตรงตัวครับ เพราะว่า ถ้าสมมุติเวลาเราเรียน เนี่ย ถ้าเราลอกการบ้าน ถามว่าเวลาเราไปสอบเนี่ย เราจะสอบได้ไหม เด็กๆ หรือไม่ก็ โตขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น วัยรุ่นม.ปลาย มหาลัย พวกนี้ครับ ถ้าลอกการบ้านครับ เราไม่มีทางสอบได้ครับ เหมือนกับการปฏิบัติเลย เหมือนกับการฝึกสมาธิ บางทีเราอาจจะอยู่ในกลุ่ม Facebook กลุ่ม LINE กลุ่ม ธรรมะ กลุ่ม การปฏิบัติ กลุ่มไหนก็ตามครับ เวลาผู้ปฏิบัติผู้อื่นหรือเพื่อนๆคนอื่นครับ เขาส่งสภาวะนั่งแล้วรู้สึกตัวใหญ่ตัวหดตัวนู่นตัวนี้ นั่งแล้วรู้เป็นอย่างนี้ หลุดไปอย่างงู้น คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ เขาจะส่งการบ้านครับ เขาจะส่งการบ้านกับครูบาอาจารย์ กับพี่เลี้ยง หรือกับ พระอาจารย์ท่านใดท่านหนึ่งนะครับ พอเขาส่งการบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาเราฟังเนี่ย อย่าไปลอกการบ้านเขามานะครับ หมายความว่า การบ้านเขาอะครับ มันเป็นการฝึกของเขา นะครับ การบ้านเขาเนี่ยเป็นการฝึกของเขา เป็นระดับ จิตณปัจจุบันของเขา บุญกรรมของเขา ตัวเขา ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของเขาหมด การบ้านของเพื่อนเนี่ย เราดูเป็นธรรมทานได้ แต่เราอย่าไปลอกมาครับ บางทีพี่เลี้ยงหรือครูบาอาจารย์เนี่ยแนะนำว่าคนเนี้ยเจอสภาวะแบบนี้ ให้แก้แบบนี้นะ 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 แต่เวลาเราเจอสภาวะแบบเพื่อนคนเนี้ย เหมือนที่เราดูการบ้านเขาเอ้ย คนนี้เคยดู เคยอ่านการบ้านเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ย อ๋อ เขาบอกให้แก้อย่างนี้ ลองดู เนี่ยแหละครับ จากนี้ไปคือปัญหาครับ เพราะว่า เราไปลอกการบ้านเพื่อนมา แล้วก็มาเขียนของเราเอง แต่การบ้านครับ ของเพื่อนกับของเราเนี่ย มันคนละการบ้านกันครับ เพราะว่าเราคือคนละคนกัน สติ จิต บุญกรรม การฝึก ความคล่องตัวในการจัดการกับ จิต ความคล่อง ความชำนาญในการควบคุมสติ พวกนี้เราไม่เหมือนกันครับ เราไม่มีอะไรเหมือนกันกับเพื่อนเลย แม้แต่คนที่โตมาด้วยกัน แม้แต่ พี่น้องที่โตมาด้วยกัน นะครับไม่มีอะไรเหมือนกันครับในแง่ของการฝึก สติฝึกจิตพวกนี้ครับการบ้านของสมาธิ อย่าไปลอกคนอื่นครับเราสามารถดูเป็นธรรมทานได้ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่า ถามว่าห้ามเลยไหมไม่ได้ห้ามครับแต่เพื่อนๆสามารถพิสูจน์ได้ตัวเองว่า ลองลอกการบ้าน ของเพื่อนคนใดคนหนึ่งที่เป็นสภาวะคล้ายๆกันหรือเฮ้ยเหมือนกันเลยเราอาจจะเข้าใจผิด เอ้ยเหมือนกันเลยเห็นเอ้ยเหมือนกันเลยเนี่ยเวลาครูบาอาจารย์เขาแนะนำไปเนี่ยเฮ้ยเราก็เขาบอกอย่างนี้เราก็ต้องแก้อย่างนี้สิลองไปทำดูครับว่ามัน work หรือไม่ work ได้ผลหรือไม่ได้ผลหรือมัน ยังไงก็ เพื่อนๆต้องไปสัมผัสกันเองครับไม่งั้นเนี่ยจะไม่เข้าใจ นะครับผม หลายๆคนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมเห็น เวลาลอกการบ้านไม่เท่าไหร่ จำด้วยนะจำไปบอกคนอื่นอีก เพราะว่าการบ้านของคนนี้ไปจำการบ้านของคนนี้แล้วก็ไปพูด ให้อีกคนนึงฟังอีกทีนี้ มันก็กลายเป็นเหมือนกับ จำมาตอบอีกคนนี้ก็ไม่ได้อีกคนนู้นก็ไม่ได้ เพราะทำไมถึงไม่ได้ครับก็เพราะว่ามันเป็นการบ้านของเจ้าตัวคนนี้เอาไปตอบให้คนอื่นฟัง หรือเอาไปเผยแผ่หรืออะไรที่ไหนก็ตามครับมันจะได้ สภาวะไม่เหมือนกันแม้แต่ของผมมาเองที่จากประสบการณ์ฝึก นะครับ อะไรที่ผมเจอครั้งเดียวเนี่ยผมจะยังไม่แชร์นะหรือผมอาจจะแชร์ผมเคยเจอครั้งหนึ่ง อย่างเงี้ยครับแต่อะไรที่ผม แชร์แล้วพิจารณามาว่าเราทำซ้ำๆแล้วมันเจอ แบบนี้สภาวะมันเป็นแบบนี้นี้10 ครั้งได้10 ครั้ง100 ครั้งได้100 ครั้งเราเจอเมื่อไหร่มันก็จะออกหน้านี้เราก็จะบอกว่าตามประสบการณ์เนี่ย เวลาเจอแบบเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้ผมก็จะเอามาแชร์ นะครับ ไม่งั้นเนี่ย เวลามีคนมาคอมเมนต์ถาม หรือเพื่อนๆเข้ามาส่งการบ้านอย่างนี้ก็ตามเนี่ยผมจะตอบ ต่อไม่ได้ครับว่าสภาวะนั้นน่ะคือสภาวะอะไรยังไงเป็นลักษณะยังไงเกิดขึ้นได้ยังไงก่อนหน้าจะมีสภาวะอย่างนั้นมันเป็นยังไงแล้วสภาวะนี้เมื่อเจอเนี่ยเราจะทำยังไง เราควรจะเจริญต่อหรือเปล่าหรือเราควรจะ ไม่ต้องสนใจมันหรือจะใช้วิธีอะไรในการจัดการกับสภาวะนี้แล้วสภาวะนี้มันดีหรือไม่ดี เราได้อะไรจากสภาวะนั้นเราเสียอะไรจากสภาวะนั้น นะครับก็คือมันต้อง สามารถเข้าใจทำซ้ำๆทดลองซ้ำๆจนเข้าใจแล้วก็ตอบกับเพื่อนๆได้ นะครับฉะนั้นคนที่อาจจะ ไปเจอการบ้านชาวบ้านแล้วจำมา เราก็มาใช้กับตัวเองได้ไม่ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ มันไม่ได้ส่วนใหญ่เท่าที่ผมเคยไปลอกคนอื่นมานะ ผมคลิปเนี้ยผมบอกว่าอย่าไปลอกเข้ามาถามว่าผมเคยลอกคนอื่นไหมเคยครับ แล้วมันไม่ได้ตามนั้น นะครับ แล้วก็พอไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยได้ไม่ได้ไม่รู้เราก็จำมาก่อนเราก็ไปบอกคนอื่นอีกโอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลยมันก็กลายเป็นว่า ไปจำอะไรที่ไม่ใช่ของเราครับมันกลายเป็นว่าผิดไม่เหมาะสมกับบุคคลนั้นๆนะครับเพราะมันเป็นของคนอื่น เราก็ไปบอกอะไรที่ไม่เหมาะสมกับผู้อื่นกลายเป็นว่าผู้อื่นก็ไม่ได้ตามสภาวะนั้นแก้ไขสภาวะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เสร็จปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นปัญหากลายเป็นเราไปทำกรรมเพิ่มอีก นะครับเราศึกษา เรา ดูการบ้านผู้อื่นเป็นธรรมทานได้แล้วก็โมทนาสาธุของเขาไปแต่ เป็นประสบการณ์ในการฟังอย่างเดียวครับมันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเราไม่เคยเจอสภาวะกับตัวเองจริงๆจิตเราไม่เคยสัมผัสกับสภาวะนั้นๆนะครับมันไม่เข้าใจครับมันไม่เข้าใจ ก็เลยไม่อยากจะ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปจำมาตอบ หรือไปจำมาปฏิบัติหรือ ไปจำมาแล้วไปเผยแพร่ให้ผู้อื่นเพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากประสบการณ์ ของตัวเองที่ทำมาซ้ำๆจนมั่นใจ นะครับเราก็เป็น เหมือนกับแนววิทยาศาสตร์นิดนึงเราจะต้องทดลองพิสูจน์ว่ามันจริงหรือเปล่า แล้วเราก็บันทึกไว้ทำครั้งนี้เป็นอย่างนี้ทำครั้งนี้เป็นอย่างนี้ แล้วมัน work หรือไม่ work เนี่ย ถ้ามัน work เราทำยังไงต่อแล้วถ้ามันไม่ work เราทำยังไงต่อเราเก็บ ข้อมูลเก็บประสบการณ์เก็บสถิติ พวกนี้ไว้เยอะๆครับแล้ว มันจะเริ่มเข้าใจสภาวะแม้แต่สภาวะที่มันไม่มีอะไรจับต้องได้ ก็คือสภาวะของจิตเนี่ยก็จะสามารถที่จะอธิบายแล้วก็ ถ้ายังไม่เข้าใจเราก็อธิบายให้ง่ายกว่าเดิมถ้าอธิบายแล้ว ไม่เข้าใจเราก็ขยายให้มันให้ง่ายกว่าเดิมนะครับมันก็จะ เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ฟังนะครับสำหรับคนที่เข้าใจนะครับผม ก็ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าอย่าลอกการบ้านเพื่อนนะครับเพราะว่าถ้าลอกมาเนี่ย สุดท้ายแล้วก็ต้องมา ทำเองครับการบ้านของตัวเองก็ต้องทำเองลอกมาไม่เท่าไหร่ ลอกแล้วไปบอกคนอื่นอีกทำให้คนอื่นเข้าใจผิดหรือมันไม่ได้อีกก็ไม่ควรทำนะครับไม่ควรทำแต่ถ้าท่านใดอยากลอง พิสูจน์ว่ามันจริงหรือเปล่าเงี้ยก็ทำได้ครับจะได้รู้กับตัวเอง นะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YuraVerse นะครับ คอมเมนต์ติชมก็แนะนำ อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยหรือจะเข้ามาส่งการบ้านเข้ามาเรียนแปลนิมิต ส่งนิมิตฝึกด้วยกันก็ยินดีเสมอครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ